อันเนี้ยเป็นคุณลูกว่าเนาะคุณว่าก็เป็นนางแบบสายเซ็กซี่เลยจะมาออกแนวแบบ ดุมๆหน่อยใหญ่ๆหน่อยเนาะ
เป็นนมแฝดติดกันเป็นลูกเดียวกันเลย ถ้าสัมผัสเนี่ยก็จะเจอเป็นคลื่นเป็นริ้วนมแข็งนะครับ เกิดจากการเลือกซิลิโคนแล้วก็การวางตำแหน่งซิลิโคนที่ไม่ถูกต้อง แล้วหมอก็เจอว่านมมันแตกด้วยซิลิโคนแตก
ค่ะ
Mentor นี่แหละแตกได้ Mentor ผิวเรียบเนี่ยแหละแตก ข้างที่มีปัญหานี่คือพังผืดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นมแข็งซิลิโคนที่ใหญ่เกินไปมีปัญหานี่แหละ มันแตกได้นะ
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้กับรายการหมอสันออนไลน์
ก็เป็นเคสที่แก้หน้าอกอีกแล้วนะครับ ทำมาแล้ว8 ปี
อือหือ
ส่งทำใหญ่เหมือนกัน แต่ใหญ่แล้วก็ไม่ใช่ว่าสวย ใหญ่แล้วมีปัญหา
ค่ะ
ใหญ่แล้วมันเกินตัว ใหญ่แล้วมันนมแฝด ใหญ่แล้วมันนมแข็ง อย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ
ทำไปแล้วมีปัญหามันนมไม่สวยเนี่ยมีเยอะนะครับ หลายๆคนแค่ใส่ซิลิโคนไปเนี่ยแล้วมันเกิดปัญหาจริงๆ ต้องมาแก้กันจริงๆ มีหลายคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลในการทำตั้งแต่ครั้งแรกๆนะครับทำให้ซิลิโคนอยู่ได้ไม่นานก็แตก นมแฝดอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
นมตก โอ้ปัญหาเยอะเลยอย่างนี้เรามาดูกันเนาะว่าการที่เราเลือกแต่ว่า Mentor ผิวเรียบทำอย่างดีที่สุดแล้วราคาถูกๆเนี่ยทำมาแล้วมีปัญหา
คำถามประจำวันของเราวันนี้นะคะประจำวันก็คือ อะไร
ใส่ซิลิโคนให้พอดีตัว อยากจะให้พอดีตัวเนาะต้องวัดจากอะไรบ้างนะครับหมอต้องวัดจากอะไร
อืม ค่ะ
และ ถ้าใส่ซิลิโคนไซส์ใหญ่เกินตัวมากๆเนี่ยมันมีผลเสียอะไรบ้าง
อ่า
นะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นคำถามที่พบบ่อยมากๆ
ค่ะ วันนี้เนาะเคสรับเชิญของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นนางแบบแบบสายเซ็กซี่ที่แบบ
นั้นแบบดังนะอันนี้
ดังแบบ top list ซึ่งมาแก้หน้าอกกับคุณหมอไปได้ประมาณ2เดือน3เดือนแล้ว
2-3 เดือนก็ happy แล้วนะครับ
อืม ใช่ ก็อันเนี้ยเป็นคุณลูกว่าเนาะคุณลูกว่าก็เป็นนางแบบสายเซ็กซี่เลยถ้าดูจากผลงานดูจากรูปที่เราขึ้นกันอยู่ตอนนี้ก็จะเห็นเลยว่าจะมาออกแนวแบบ ดุมๆหน่อยใหญ่ๆหน่อยเนาะ ก็สังเกตว่าก็หน้าอกเนี่ยอันนี้จะเป็นหน้าอกที่แก้แล้วนะคะที่ทำกับคุณหมอไปแล้วแต่ปัญหาเดิมที่มีอยู่ที่คุณหมอเกริ่นไปตอนแรกคือทั้งแฝดทั้งอะไรก็ตามเลยเนาะเดี๋ยวเราขอดูรูปเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ อ่า
นี่รูป before เลยนะครับทางซ้ายมือนะครับคุณรู้ว่าทำมา8
ค่ะ
ปีเนาะแต่ว่า
อืม
คือตอนนั้นคลินิกอะไรก็ไม่รู้แต่เขาทำไปเขาบอกว่าเน้นราคาถูกนะทำตามเพื่อนไปตอนนั้นก็ยังเด็กๆเลยไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลเนาะตอนนี้คลินิกปิดไปเรียบร้อยแล้วไม่รู้จะไปเคลมไปอะไรเขายังไง
ค่ะ
คราวนี้ก็เกิดปัญหาครับตอนนั้นทำไป มีพังผืดมีเรื่องมีเป็น นมเลือดคั่งด้วยเนาะแล้วไปเปิดผ่า
อ๋อ
2-3 ครั้ง
อืม
สุดท้าย ถึงแม้จะใช้ซิลิโคนดีเต็มที่แล้วนะตอนนั้นก็คือ Mentor ผิวเรียบนะครับ
ค่ะ
ก็เกิดปัญหาครับนมมันตกลงมาเห็นไหมแผลแบบว่าเห็นชัดๆเลยแผลไม่อยู่ตรงขอบเนาะเห็นชัดๆว่าเนี่ยอยู่แผลเห็นชัดๆอยู่ข้างล่างมันอยู่แบบเกยขึ้นมาตรงนมเนาะไม่อยู่ตรงรอยพับสองตรงกลางเลาะเป็นนมแฝดติดกันเป็นลูกเดียวกันเลย
อ๋อ อา อือฮึ อา ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วถ้า อันนี้แค่ดูเนาะ ถ้าสัมผัสเนี่ยก็จะเจอเป็นคลื่นเป็นริ้วนมแข็งนะครับก็เกิดจากพังผืดแล้วก็การเลือกซิลิโคนแล้วก็การวางตำแหน่งซิลิโคนที่ไม่ถูกต้องนะครับลืมบอก 450 cc ที่ทำมาเนี่ยคือ 450 cc
ค่ะ
คนไข้อยากเพิ่มนะบอกว่าเฮ้ยอยากให้ใหญ่เพื่อที่จะให้มันไม่แฝด
ค่ะ
เขาคิดว่าอย่างนั้นเนาะแต่นมใหญ่อย่างเดียวอ่ะมันไม่ใช่สวยอ่ะนะนมใหญ่มันต้องได้สัดส่วน ต้องตรงกลางต้องไม่เป็นนมแฝดฐานเนี่ยมันต้องอยู่ตรงขอบล่างพอดีนะครับหัวนมต้องอยู่ตรงกลางอันเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ความนิ่มไม่มีพังผืดตำแหน่งต้องดีนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
จะไปดูแต่รูปแล้วให้เขารีวิวแล้วดูแต่รูป
ค่ะ
ไม่ได้ครับจะไปดูแต่รูปคนใส่ชุดบิกินี่แล้วบอกว่าสวยถอดออกมาเจออย่างนี้เลยเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เสียใจต้องมาแก้ไขเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเราแก้จาก 450 เหลือแค่ 400 cc ครับแต่อันนี้คือยังบวมอยู่นะยังเดี๋ยวเราจะมีรูป
อืม
final อีกทีตอนสัก 2 เดือน 3 เดือนนะจะดีกว่านี้ร่องอกก็จะชัดขึ้นไม่เป็นนมแฝดนะครับรอยแผลก็จะดีขึ้นตำแหน่งก็จะดีขึ้นความนิ่ม
ค่ะ อันเนี้ย ค่ะ
ก็จะดีขึ้นพังผืดก็จะหายไปนะครับ
โอ้
เดิมซิลิโคนเป็น Mentor ผิวเรียบครับ
ค่ะ
ขนาด 450 cc หมอเปลี่ยนเป็นซิลิโคนผิวทราย
อืม
เพื่อที่จะแก้เรื่องของอก นมแฝดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นทรงพุ่งแบบ ultra high นะครับ
อืม อืม
แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่ง ของซิลิโคนให้ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
แก้ปัญหาเรื่องนมตกแล้วก็เลาะพังผืดออกนะครับ เพราะฉะนั้นหลายอย่างเนาะแล้วหมอก็เจอว่านมมันแตกด้วยซิลิโคนแตก
อา ค่ะ
Mentor นี่แหละแตกได้ Mentor ผิวเรียบเนี่ยแหละแตก มีจริงๆนะครับ
อ๋อมีอ๋ออันนี้ก็คือเป็น
นี่จริง
ตอนที่ถอดออกมาแล้วก็แตก
ๆอันที่ถอดออกมานี่คือข้างหนึ่งยังดี
เออ
ข้างที่มีปัญหานี่คือพังผืดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนมแข็งและแตกเนาะข้างนี้ดูมาก็
อ๋อ
Mentor นั่นแหละครับ Mentor ผิวเรียบ
อา อืม
แต่คิดว่าเทคนิคการใส่ที่ไม่ดีการเลือกซิลิโคนที่ใหญ่เกินไป
อืม
ซิลิโคนที่ใหญ่เกินไปมีปัญหานี่แหละมันแตกได้นะใหญ่เกินเนี่ยมันพับตัว
อืม ค
รอยการพับตัวของซิลิโคนเนี่ยมันทำให้มันแตก อันเนี้ยเราอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินข้อมูลตรงนี้นะว่าซิลิโคนที่ใหญ่เกินไปเนี่ยทำให้นมแตกได้ แต่ว่ามีจริงๆมีมาแล้ว เพราะฉะนั้นใครใส่ไซส์ใหญ่ๆระวังด้วยเนาะว่ามันเราพังผืดขึ้นหรือยังทรงผิดไปหรือยังเนาะเพราะมีเนี่ยรีบมาหาหมอไปตรวจอัลตราซาวด์หรือแมมโมแกรมอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้รู้ว่าแตกหรือไม่แตกเนาะเพราะว่าอันนี้ถ้าอัลตราซาวด์เราก็จะเจอแมมโมแกรมเนี่ยเราก็จะเจอเนาะว่าซิลิโคนมันแตกแล้วก็เกิดพังผืดนะครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วอันเนี้ยก็คุณหมอยังมีการเติมไขมันเข้าไปด้วย
ใช่ อันนี้เป็นเทคนิคไฮบริดเนาะแก้หน้าอกเนี่ยปัจจุบันหมอว่าเทคนิคไฮบริดเนี่ย มีส่วนช่วยมากๆที่จะทำให้นมเนี่ยดีขึ้น เพราะการเลาะพังผืดเนี่ยทุกครั้งที่เลาะพังผืดเนี่ย ผิวหนังเราจะบางลง
อืม
มันจะทำให้คำเป็นก้อนเป็นคลื่นได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเนี้ย
อืม
ก่อนทำนะจะเห็นว่าขอบชัดๆเลย ถึงจะใหญ่ก็ใหญ่เป็นบล็อกเป็นลูกเป็นขอบใช่ไหมครับเอาดูหลังทำเนี่ยพอมีไขมันตัวเองเข้ามาด้วยเนี่ย
อืม
ความเป็นขอบเป็น
เออ
คลื่นหรือว่าความเป็นลูกเป็นบล็อกเนี่ยหายไปหมดสิ้น
อืม
ด้วยไขมันตัวเองเนาะเป็นเทคนิคไฮบริดไม่ใช่แค่ไขมันอย่างเดียวคือการแก้ซิลิโคนด้วยแล้วก็มีทั้งซิลิโคน แล้วก็ไขมันเนาะมันเดี๋ยวนี้คือตอนนี้ยอมรับกันแล้วว่าเทคนิคที่ดีที่สุดของการเสริมหน้าอกคือมีทั้งไขมันตัวเองด้วยซิลิโคนด้วยไม่ใช่แค่ไขมันอย่างเดียวหรือไม่ใช่แค่ซิลิโคนอย่างเดียว
ค่ะ เออ คือดูจากรูปด้านข้างนิดนึงเดี๋ยวขอดูรูปด้านข้างคือจะเห็นว่าทรงของเคสท่านเนี่ยคุณลูกว่าคือเปลี่ยนมากแล้วก็ภายใน1เดือนเนาะอย่างที่บอกไปก็คือด้านก่อนถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยก็คือจะดูเป็นกลมบล็อกๆเหมือนเขาวางซิลิโคนสูงๆหรือเปล่าคะคุณหมอ
มันกลมเป็นบล็อกเนี่ยเพราะว่ามันเกิดพังผืด2 คือเลือกซิลิโคนที่กว้างเกินตัว
อืม ค่ะ
ซิลิโคนเลยพับเลยแตก
อ๋อ
เลยเกิดพังผืดเนาะทั้งที่อยู่ใต้กล้ามเนื้อแล้วทั้งที่เป็นซิลิโคนที่ดีแล้ว
เออ อืม
แต่เทคนิคไม่ดีเลือกไซส์ไม่ดีไซส์มันผิด
อืม
ก็เลยเกิดพังผืดก็เลยเกิดปัญหานมแตก
อื
ตามมานะครับเพราะฉะนั้นใครใส่ไซส์ใหญ่ๆเกินตัวเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับ
ม อ่า ก็คือดูอันเนี้ยเพราะอันเนี้ย
นี่หลังทำเนี่ยก็จะใส่เราจะเลือกฐานให้แคบลงนะ
อือหือ
ถ้าถึงแม้จะใช้ไซส์เดิมหรือว่าเล็กลงนิดนึงเนี่ยแต่ฐานเนี่ยแคบลงอันนี้คือรุ่นพุ่งนะครับ
อืม อืม
จะเพราะว่าถ้ารุ่นธรรมดานี่ จะเห็นว่าฐานมันจะกว้างเนาะแล้วแต่ถ้าเป็นรุ่นพุ่งเนี่ยมันจะนูนออกไปข้างหน้าทำให้ฐานที่อยู่ติดกับตัวร่างกายเราเนี่ยมันแคบลง
ค่ะ อื
มันก็จะไม
ม
่เกิดโอกาสนมแตกหรือว่าเป็นมันโดนพับตัวได้
ค่ะ
เพราะอะไรครับซิลิโคนผิวเรียบแล้วเขาใส่ใหญ่เกินตัวเนี่ย ความเกินตัวเนี่ยตัวที่เรารับไม่ได้เนี่ยมันจะไปบีบซิลิโคนแบบนี้
อืม
พอบีบปุ๊บซิลิโคนก็จะเกิดรอยพับขึ้นมาตรงขอบ
อื ม
รอยพับนี่แหละคือจุดอ่อนของมันเนาะ
ค่ะ
รอยพับการพับเยอะๆเนี่ยซิลิโคนจะรั่วตรงรอยพับ
กดทับอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันมีการบิดตัวของซิลิโคนเนาะถ้าซิลิโคนวัดไม่พอดีตัวเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ
อืมค่ะแล้วงั้นเดี๋ยวเราขอดู วิดีโอที่แก้ล่าสุดเลยคืออัปเดต3เดือนเลยที่คนไข้เพิ่งส่งมาให้เนาะก็ดูอันนี้เป็นทรงหลังทำไปแล้วก็สังเกตว่าจะมีร่องมากขึ้นแล้วก็เนินหรืออะไรต่างๆก็คือดีแล้วก็แผลคือมองไม่เห็นเลย
ใช่แผลก็จะอยู่ขอบล่างพอดีเป๊ะ ไม่หล่นลงมาเนาะ
ค่ะ ความนิ่มอะไรก็คือ
อันนี้ความนิ่มดีมาก
ถึงแม้จะใช้ซิลิโคนผิวทรายที่ใครๆกังวลว่าเฮ้ยมันจะแข็งไหมหรือมันจะเป็นอะไรไหมคือ มันก็ดูนิ่มเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ
คือ นิ่มเพราะมันเป็นไฮบริดด้วยเนาะอันนี้มีไขมันตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ไซส์ใหญ่จนเกินตัวหมอสามารถเปลี่ยนให้เป็นซิลิโคนผิวเรียบหรือว่าเป็นโมทิว่าได้ ถ้าใส่ไซส์ใหญ่อะแนะนำผิวทรายครับ
อืม ค่ะเพราะว่าโจทย์ของคนไข้ที่ request มา
คือ ยังขอไซส์ใหญ่อยู่ไม่ขอลดลงมากนัก
อ่า
ถ้าจะลดลงมากเป็นโมทิว่าอะไรเงี้ยอาจจะต้องใส่ไซส์ลงมาอีกนิดนึงนะครับ
นี่ให้ดูเลยว่าก็เป็นธรรมชาตินี้ประมาณเดือนหนึ่งที่คนไข้ส่งมาอัปเดตกับเราเนาะก็คือสังเกตว่า
ใช่ใช่
ร่องอกก็คือมาแล้วจากตอนแรกเป็นแฝด
ชัดเกินใช่ อันนี้มีการเย็บเนาะการแก้นมแฝดเนี่ยมันก็มีเทคนิคในการแก้หลายอย่างนะครับทั้ง ปรับขนาดซิลิโคนให้พอดีการเย็บแล้วก็อาจจะมีการใส่เนื้อเทียมหรือว่ามีวัสดุที่จะแยกตัวเนื้อนมออกจากกันได้นะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้คุณลูกว่าถามคำถามเลยละกันเนาะเพราะว่าอันเนี้ยคุณลูกว่าก็ฝากเป็นคลิปมานิดนึงค่ะ
ว่านะคะวันนี้นะคะลูกว่าก็จะมาอัปเดตนะคะหลังจากที่ทำหน้าอกกับคุณหมอทรงยศนะคะตอนนี้ก็ครบ2เดือนแล้วค่ะว่าทำเป็นซิลิโคน
ครับ
Mentor นะคะ400 ซีซีค่ะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะอาว่าก็มีคำถามที่อยากจะถามคุณหมอนะคะข้อแรกเลยนะคะอยากจะทราบว่าซิลิโคนผิวทรายอะค่ะช่วยลดการเกิดผังผืดได้ดีกว่าซิลิโคนแบบผิวเรียบจริงหรือเปล่าคะ
อืม
แล้วก็ข้อ2นะคะที่อยากจะทราบค่ะก็คือหลังจากเราทำหน้าอกอะค่ะคุณหมอเราต้องรอนานแค่ไหนคะถึงจะนวดหรือว่าคลึงหน้าอกได้แล้วก็ข้อ3นะคะอยากจะทราบว่าเราต้องใส่ sport bra นานแค่ไหนนะคะถึงจะเปลี่ยนไปใส่ยกทรงได้ยังคุณหมอช่วยตอบคำถามของลูกว่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อืมครับยินดีครับ
โอเคค่ะ โอเคงั้นเรามาไล่กันเลยค่ะสำหรับคำถามแรกเนาะ ก็
ก็ซิลิโคนผิวทรายดีกว่าผิวเรียบจริงหรือเปล่าหรือว่าผิวเรียบดีกว่าหรือว่าโมทิว่าเป็นผิวนาโนดีกว่าอะไรเงี้ยเนาะก็ในเรื่องของการป้องกันพังผืดตอนนี้ถ้าดีที่สุดก็อาจจะเป็นโมทิว่าที่เป็นผิวนาโนนะมันป้องกันพังผืดได้ดีที่สุดแต่คราวนี้ผิวเรียบกับผิวทรายจริงๆแล้วแบบดั้งเดิมอันเนี้ยก็ได้ จริงๆไม่ได้ต่างกันมากแต่ การถ้าจะทำเหนือกล้ามเนื้อแนะนำว่าต้องผิวทรายเท่านั้นนะครับเหนือกล้ามเนื้อในคนไหนบ้างก็อย่างเช่นคนที่หน้าอกเนื้อหลวมหรือว่ามีความนมหย่อนนะครับคนหรือฐานสั้นอย่างเงี้ยคนเหล่านี้ที่อาจจะต้องใส่ซิลิโคนเหนือกล้ามเนื้อ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแนะนำผิวทรายนะครับเพราะว่าผิวเรียบเนี่ยถ้าเอาไปไว้เหนือกล้ามเนื้อ มันเกิดพังผืดได้ง่ายมากนะครับสรุปว่าถ้าจะไว้เหนือกล้ามเนื้อ
อืม
ซิลิโคนผิวทรายป้องกันพังผืดได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเราทำใต้กล้ามเนื้อเนี่ยเขามีงานวิจัยมาว่ามันไม่ต่างกัน
อืมงั้นก็มาคำถามถัดไปเลยก็คือว่าเราเหมือนจะเริ่มแบบนวดนวดคลำคลำคึงคึงหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบคนไข้อาจจะแบบชอบจับหรือว่าอาจจะมี activity กับแฟนหรือเปล่า
คิดว่าเพราะเขาคิดว่านวดมากๆแล้วนมจะนิ่ม
อืม
อันนี้มันเป็นความคิดแบบของซิลิโคน แบบที่เขารุ่นเก่าๆแต่ว่าถ้าเทคนิคการทำแบบเก่าๆด้วยเนาะบางทีเขาไม่ใส่สายระบายหรือว่าเลือดมันออกเยอะๆเนี่ยมันจะต้องนวดเพื่อที่จะให้นมมันคลาย
รุ่นเก่า อืม
หรือทำทางรักแร้อย่างเงี้ยต้องนวดนะครับแต่ว่าถ้าทำทางใต้ฐานนมเนี่ย โดยเทคนิคใหม่หยุดเลือดให้ดีแล้วก็มีการใส่สายระบายอย่างเงี้ย แทบจะไม่ต้องนวดเนาะถ้าเป็นเคสใหม่เนาะสำหรับ Mentor นะครับหมอจะให้เริ่มนวดประมาณ1เดือนตอนซิลิโคนเซ็ตตัวติดแล้วแต่สำหรับคุณลูกว่าเนี่ยอาจจะนี่เป็นงานแก้ครับมีการเย็บติดด้วยเย็บด้านในเย็บด้านนอกเพื่อที่จะวางตำแหน่งใหม่ของซิลิโคนเย็บแก้นมแฝดเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานขึ้นเนาะ
ค่ะ อืม
1-2 เดือนแต่จะมากกว่านี้จะมากแค่ไหนหรือไม่ให้นวดเลยเนี่ยขึ้นกับว่าเป็นยังไงเทคนิคการทำเนาะเพราะฉะนั้นถามหมอที่ทำผ่าตัดแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แต่ละคนไข้ก็ไม่เหมือนกันด้วยแต่ละเคสเป็นเคสต่อเคสนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับคุณลูกว่าเองก็คือประมาณ2เดือนนวดได้เพราะว่าเราต้องเย็บแก้เรื่องของนมแฝดไปด้วยนะครับ
ก็คือเหมือนเป็นการเข้ามานัดติดตามตามอาการแล้วก็ดูคุณหมอก็จะเช็คให้
ใช่ ใช่แต่ถ้าเป็นซิลิโคนโมทิว่าเดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ต้องนวดเลยนะครับ
อื โอเคงั้นคำถามถัดไปค่ะใน การทำไปแล้วเนี่ยมันต้องใส่ sport bra ไปนานขนาดไหน
อ๋อถ้า sport bra นี่อยากให้ใส่6เดือนถึง1ปีได้จะดีมาก
อืม
เพราะว่ามันจะช่วยพยุงทรงไม่ให้มันมีความหย่อนคล้อยผิดทรงต่อไปได้เนาะ
ค่ะ อืม
ควรจะใส่ทั้งกลางวันกลางคืนไปก่อนในช่วงแรกหลังจากนั้นเลย6เดือนไปแล้วก็อาจจะน้อยอาจจะใส่แค่ตอนกลางวันได้นะครับ
อ่า ก็เดี๋ยวเข้าสู่ช่วง คำถามเลยละกันใส่ซิลิโคนให้พอดีตัวเนี่ยต้องวัดจากอะไรบ้างแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเสริมซิลิโคนที่มันเกินตัวมากๆมันจะมีผลเสียอะไรบ้าง
คนปกติเนี่ยเขาที่หมอมาวัดกันเนี่ยเขาบอกว่าไปวัดนมตอนปรึกษาว่าจะหมอจะให้ไซส์เท่าไหร่เนี่ยส่วนมากแค่มีบรรทัด1อันแล้วก็วัดดูว่าความกว้างของหน้าอกเนี่ยเป็นยังไงเนาะแต่ว่า ตามหลักของวิชาการจริงๆเนี่ยมันต้องวัดถึง4ชั้นไม่ใช่วัดแค่ความกว้างของหน้าอก4 ชั้นเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันมี4ชั้นในการที่จะถุงขาวๆนั่นคือซิลิโคนในการที่จะหุ้มรอบๆซิลิโคนชั้นแรกเอาจากนอกสุดและนอกสุดก็คือผิวหนังนะครับผิวหนังเนี่ยต้องดูว่ามันยืด
อ่า
มากน้อยแค่ไหนก็ต้องวัดความหนาของผิวหนังถ้าไม่พอเนี่ยอาจจะต้องฉีดไขมันนะครับเพราะฉะนั้นต้องวัดชั้นผิวหนังและชั้นใต้ผิวหนังชั้นไขมันใต้ผิวหนัง
อืม
อันที่2วัดเนื้อเดิมครับวัดเนื้อเดิมซึ่งก็จะต้องมีตัวเทียบหรือไม่ก็เราก็จะมีโปรแกรมเนี่ย 3D อันนี้เป็นวันวัดผิวหนังนะ ถ้าเนี่ยเราวัดยากอาจจะมีโปรแกรม 3D ในการช่วยวัดตัวเนื้อนมเดิม
อืม
อันที่2นะเมื่อกี้คือผิวหนังไปแล้วผิวหนัง2ก็คือเนื้อนมเดิมที่มีนะครับเราก็ต้องมีการใช้คอมพิวเตอร์ในการสร้างภาพได้นะถ้าอันนี้ถ้าใครอยากจะปรึกษาแล้วก็ทำรูปให้เลียนแบบรูปจริงเนี่ย
ค่ะ
สามารถบอกได้นะครับแล้วก็มีบริการตรงนี้อยู่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าทุกคนเนี่ยเรามีตัวรองให้อยู่แล้วลองดูในรูปว่าเวลาหมอวัดเนี่ยจะมีตัวรองใส่เนาะแล้วคนไข้ก็ต้องใส่บราแล้วเห็นตัวเองจริงๆในกระจกเนี่ยนะครับ
อืม
ต่อไปเมื่อกี้ยังพูดไม่หมดเลยขั้นที่ 3กลับมารูปสุดท้ายใหม่
อ่า
เนี่ยก็คือกล้ามเนื้อไงครับกล้ามเนื้อนี่สำคัญเนาะในการที่จะวางซิลิโคนไม่ว่าจะเหนือหรือใต้กล้ามเนื้อเราก็ต้องวัดว่าเขาชั้นกล้ามเนื้อมันหนามากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น เราจะต้องวัดว่าความหนาของกล้ามเนื้อเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ขั้นที่4สุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือกระดูกครับกระดูกซี่โครงเนี่ยแหละ เราก็งงเนาะว่าทำไมทำนมต้องมาวัดซี่โครงเพราะว่ากระดูกซี่โครงเนี่ยเป็นตัวกำหนดความกว้างของหน้าอกนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วแต่ว่าเราไม่ใช่แค่วัดว่า เป็น คือหลาย ๆ ที่มีไม้บรรทัด1อันแล้วก็มาทาบส่วนใหญ่เขาจะเนี่ยครับวัดความกว้างของหน้าอกจากตรงนี้ถึงตรงนี้แค่นี้เขาก็บอกว่าบรรทัดวางทาบปั๊บแต่หมอต้องประเมินถึงกระดูกซี่โครงด้วยว่ากระดูกเขานูนหรือว่ากระดูกยุบเนาะเพราะหลาย ๆ คนเนี่ยซ้ายขวามันไม่เท่ากันนะครับประมาณคนประมาณสัก 5-60% เนี่ยนมกระดูกซ้ายขวาเนี่ยมันต่างกันเนาะมันนูนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมันจะต้องวัดซิลิโคนให้มันต่างไซส์หรือว่าต่างโปรไฟล์เนาะต้องแล้วก็มีคนบางคนก็เป็นอกบุ๋มบางคนก็มีอกไก่อกบุ๋มเจอสัก
อืม
5% อกไก่นี่เจอเยอะสัก 3-40% เพราะฉะนั้นคนเป็นอกไก่เนี่ย
ค่ะ
กระดูกเนี่ยมันจะนูนเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องวัดซิลิโคนให้ละเอียดไปกว่านั้นสรุปคือมันซับซ้อนอ่ะ
ซับซ้อน
เพราะฉะนั้นจะให้แบบว่าเจ้าหน้าที่มาวัดเนี่ยหมอไม่เคยเลยนะวิธีนี้เพราะว่ามันต้องใช้มันต้องดูเป็น3มิตินะครับระบบ 3D เนี่ยการวัดแบบ 3D เนี่ยหมอก็ต้องดูให้มันรอบด้านดูเป็น3มิตินะครับ เนี่ยความนูนของกระดูกเนี่ยหมอจะต้องแบบดูด้านข้างด้านล่างและถ้าไม่ชัวร์จะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการวัดนะครับ
อืม
ก็ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
เราวัดอะไรบ้างไม่ใช่วัดแค่ความกว้างของหน้าอกไม่ได้วัดแค่ตัวซิลิโคนแต่ต้องวัด
อ่า
1 กระดูกโครงสร้างข้างใน
อืม
2 กล้ามเนื้อด้านใน 3 ตัวเนื้อนมเดิมที่เรามีอยู่
อืม
นะครับสำคัญเนาะปริมาณนมเดิมที่มีอยู่เท่าหรือไม่เท่าและ
ค่ะ
4 ก็คือตัวความหนาของชั้นผิวหนังใหญ่เกินไปถ้าเกินตัวมีผลเสียอะไรเมื่อกี้เราคุยไปแล้วแหละคุยไปแล้วเนาะว่า
อืม
คนทั่วไปก็จะรู้ว่าอ๋อใหญ่เกินไปมันก็ไม่สวยอะสิมันก็ปวดหลังมั้งมันก็หนักเกินไปมั้งใส่เสื้อไม่สวยดูอ้วนมั้งอันนี้ก็คือที่คนพูดกันเยอะๆเนาะ
อืม ค่ะ
แต่ที่มีที่มากกว่านั้นที่ทุกคนไม่รู้ไม่ค่อยรู้กันนะครับก็คือ มันนมแฝดนมมันติดกันส่วนที่2คือซิลิโคนมันพับ ซิลิโคนมันเกินตัวมันจะพับตัว พับตัวก็จะเกิดปัญหาว่าคลำคลื่นได้และแตกง่าย
อืม
นะครับคลำคลื่นได้และแตกง่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่คนไม่รู้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ผลเสีย มันหลายอย่างอะผลเสียอะไรบ้างเนี่ยแต่ก็ง่ายๆ3ข้อก็แล้วกัน
อ่าสามข้อยังไงเอ่ย
ก็คือ มันนมแฝดได้มัน โนตำแหน่งมันไม่สวย ความไม่สวยนะครับ
อืม
แล้วก็2ก็คือ ซิลิโคนอยู่ได้ไม่นานเพราะมันแตกง่ายนะครับแล้วก็3ก็คือสัมผัสเนี่ยมันจะไม่ธรรมชาติมันจะคลำเป็นคลื่นๆ
โอ้
ได้นะครับ
แล้วมีคนถามคำถามนึงค่ะคุณหมอถามว่าแล้วถ้า หน้าอกที่แก้แล้วจากการเป็นพังผืดเนี่ยมันจะนิ่มได้ไหมมันมีโอกาสจะนิ่มเหมือนธรรมชาติเหมือนนมเสริมใหม่เลยไหมคะ
ได้เหมือนใหม่เลยครับแต่ต้องเลาะพังผืดออกให้หมด
อืม
2วัดซิลิโคนอันใหม่เปลี่ยนซิลิโคนที่มันป้องกันพังผืดนะครับแล้วก็วัดไซส์ให้มันดีครับจะได้ไม่เกินขอบอีกไงถ้าเกินมันก็จะไปเจอปัญหาเดิมอีกถ้ามันยังใหญ่อยู่มันก็พับได้มันก็คลำขอบได้มันก็แตกง่ายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนให้
ค่ะ อืม
ไม่ใช่แค่มาเปลี่ยนแล้วมันจะจบอ่ะมันต้องเปลี่ยนในตำแหน่งที่ดี
อืม
ไซส์ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ ใส่แล้วก็ใหญ่ไปเรื่อยหรือว่ามันเกินตัวไปเรื่อยหรือว่าตำแหน่งมัน ร่างกายมันไม่รับแต่ว่าผืนมันใหญ่มันก็จะเกิดปัญหาพังผืดครั้งต่อๆไปหรือปัญหาอย่างอื่นต่อมาอีกนะครับ
อืมงั้นมีคำถามจากคุณสุวารีนะคะบอกว่าถ้าหน้าอกเดิมไม่เท่ากันเลยคุณหมออันเนี้ยเราสามารถเสริมหน้าอกให้มันเท่ากันได้ไหม
ต้องดูว่าเป็นยังไงแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเสริมแล้วเท่ากันเป๊ะได้เลยด้วยการเติมไขมันเพิ่มร่วมด้วยเรียกว่าเทคนิคไฮบริดเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่หน้าอกไม่เท่ากันหมอจะแนะนำว่าทำไฮบริดเนี่ยมันจะช่วยให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดเลยแต่บางครั้งเนี่ยตำแหน่งหัวนมมันก็ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยนะครับอาจจะต้องไปเรื่องของย้ายตำแหน่งหัวนมหรือว่าย้ายตัดเต้านมบางส่วนออกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะบางครั้งมันอาจไม่สามารถทำให้เท่ากันได้เป๊ะ
ค่ะ อืม
100% เนาะแต่หมอก็จะบอกไว้ก่อนล่วงหน้าว่าต้องการมากน้อยแค่ไหนเราถ้ามันแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยคนปกติมีความไม่เท่ากันของนมซ้ายกับขวาอยู่แล้วเนาะถ้ามันต่างกันสัก 10-20% เนี่ยรับน่าจะยอมรับไปจะได้ไม่ต้องไปผ่าตัดใหญ่โต
อืม
นะครับ แต่ถ้าใครกระดูกหน้าอกเนี่ยผิดปกติมากๆเลยต่างกันมากๆเนี่ยจริงๆแล้วมันมีการผ่าตัดที่เรียกว่า Nuss procedure เป็นการตัดกระดูกหน้าอกแล้วยืดกระดูกให้มันกลับมาเท่ากันได้ ซึ่งอันนี้เจ็บนะเพราะว่าต้องไปหักกระดูกซี่โครงทั้งหมดเลย
อืมด้วย
10 กว่าอันแล้วก็ดึงมันขึ้นมาเนาะใส่เหล็กดามคาดไว้เลยอย่างนี้นะครับมีการผ่าจริงอย่างนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับ
น่ากลัว
ซึ่งก็เป็นการผ่าตัดใหญ่มากหมอก็ไม่แนะนำหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่จะแนะนำว่าการเสริมซิลิโคนต่างไซส์กันนะแล้วก็ฉีดไขมันมันก็ช่วยได้ ใน 80% ของคนไข้แล้วล่ะครับ
คำถามสุดท้ายค่ะคุณหมอฐานหน้าอกใหญ่ ใส่ซิลิโคนรุ่นไหนดี
ฐานหน้าอกใหญ่ก็ใส่ได้ใหญ่ครับ
อืม
ถ้าปกติเนี่ยเราก็ใส่ full หรือ high profile เนี่ย ถ้า high profile ของ Mentor เรียก high profile ถ้าเป็นของ Motiva เรียกว่ารุ่น full นะครับ
อืม
ซึ่งก็ใช้เนี่ยธรรมดาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แต่ เราจะใช้ถ้าฐานหน้าอกใหญ่มากๆแต่ไม่อยากได้ใหญ่มาก
อืม
เป็นอกไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะใส่ให้มันเล็กลงเป็น moderate profile ของ Mentor หรือว่ารุ่น Demi ของ Motiva นะครับ
อื
เพราะฉะนั้นแต่ว่ายังไงก็ตามมันขึ้นกับ
ม
CC ที่เราต้องการด้วยเนื้อนมเดิมที่มีด้วยเพราะฉะนั้นจะบอกรุ่นไหนรุ่นไหนมันคงไม่ได้ต้องมาวัดกับหมอเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อ่าก็ต้องวัดให้ชัวร์แล้วก็เข้ามาเช็คกับคุณหมอก็จะดีที่สุดช่วงเนี้ยคุณหมอก็เป็นเรียกว่าอะไรนะ ดูงานวิจัยออนไลน์หรืออย่างเงี้ยเหรอคะ
ตอนนี้เป็นงานประชุมกันเยอะเลยทั้ง Mentor ทั้ง Motiva เนี่ยมีประชุมเยอะคือหมอไปประชุมไม่ได้ไงต่างประเทศตอนนี้
อืม
ก็ใช้วิธีประชุมออนไลน์
อืม
งานประชุมออนไลน์มีค่อนข้างเยอะก็มีเทคนิคใหม่ๆอยู่หลายอย่างเดี๋ยวเราถ้าติดตามชมหมอสันออนไลน์เนาะเดี๋ยวจะมานำเสนอความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการดูแลหน้าอกหรือว่า
อืม
body ร่างกายเสริมฉีดไขมันหรือว่าเสริมหน้าอกหรือว่าดูดไขมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆอย่างมันจะมีเทคนิคใหม่ๆก็ติดตามกันได้เลยนะครับ
ยังไงนะคะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องทางของคุณหมอทรงยศนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ Dreamclinicth เนาะหรือว่า YouTube Dreamclinicth TH เนาะก็จะมีเป็น Real Review เนาะ Beauty Story แล้วก็มีหมอซันขอเล่า
อ่าฮะ
นะคะก็จะรวบรวมทั้งเคสคุณหมอแล้วก็งานวิชาการที่คุณหมอเนี่ยทำออกมาแบบเข้าใจง่ายๆเลยแล้วก็ใครที่มีแผนอยากจะทำศัลยกรรมอะไรเข้าไปศึกษาก่อนไปดูก่อนเนาะแล้วก็หรือถ้าอยากจะมาปรึกษากับคุณหมอเลยเนี่ยก็ลงนัดปรึกษากันได้มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตอบอยู่นะยังไงก็อยากให้มาติดตามกันเยอะๆแล้วก็แชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับขอบคุณครับ